มันหาที่กัดอ่ะ มันร้ายน่ะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ไม่ต้องมองหน้า กัดกูนานแล้ว เดี๋ยวถ่ายไว้เป็นหลักฐาน นะ ขึ้นมาอาศัยนอนบนตัวเขา มึงยังทวงทำร้ายร่างกาย มึงมาทำร้ายร่างกายหมามีอ่ะ ทำร้ายร่างกายหมามีอ่ะ ทำร้ายร่างกายอ่ะ ทำร้ายร่างกายไม่ใช่ป๊าป๊านะ มึงจะได้มาซาดิสใจไม่ใช่ป๊าป๊านะ เออไม่ใช่ป๊าป๊า รู้เปล่าไม่ใช่ป๊าป๊านะเนี่ยนี่หมามีนะ ฮะนี่หมามีเอง ฮะมึงซาดิสได้แต่กับพ่อมึง นะกับหมามีมึงอย่าซาดิสนะหมามีไม่ชอบนะ มึงซาดิสอะมึงกัดมีมีอะมึงกัดนะ โอ้ยไม่เอาอ่ะลูกอ่ะ I love you อ่ะ รู้ป่ะ I love you I love you I love you เออ love you อ่ะลูกอ่ะ โดด เสียงโดดอ่ะ หน้าดิโปน หน้าโปน เอาโปนเหรอลูกเอาโปนเหรอลูกนะไอ้จุบมือกัน จุบยังจุบยัง จุบยัง จุบยัง ฮะ จุบกัน ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวยัง เดี๋ยว ไอ้จุบมียัง จุบมียัง ครับ โอน ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ยใช่โปนเปล่า ใช่โปนเปล่า ฮะ I love you มามีไหม I love you มิมิ I love you I love you I love you นะ พวกมึงกัดกันน่ะป๊าป๊านอนไม่หลับป๊าป๊าหนีกลับบ้านเลย นะป๊าป๊าไม่ได้นอนอ่ะป๊าป๊าบอก อยู่บ้านไม่ได้นอนอ่ะแมวเยอะจัด นะ แมวเยอะจัดหนีกลับบ้านเลยป๊าป๊า ป๊าป๊าหนีกลับบ้านเลย ฮะแมวเยอะ แมวกวนตอนกลางคืนแมวเต็มที่นอนหมดแมวอ่ะ มันมีกี่ตัวนะ7ตัวแมว7ตัว อยู่บนที่นอนแมว7ตัวอยู่บนที่นอน มาลูกแมว7ตัวอยู่บนที่นอน เนี่ย แมว7ตัวแล้วอยู่บนที่นอนคุณสามีนอนไม่หลับกลับบ้านเลย นะใครเนี่ยความผิดใคร ความผิดใคร ความผิดเด็กๆเหรอ เด็กๆครึ่งชั่วโมงตื่นขึ้นมาวิ่งเล่นกระโดดโยงเยงโยงเยงบนที่นอน ครึ่งชั่วโมงตื่นขึ้นมาปลุกอีกแล้ว ครึ่งชั่วโมงตื่นขึ้นมาปลุกอีกแล้ว นะพรุ่งนี้พายายไปหาหมอเนี่ย หรือเปล่า งั้นพรุ่งนี้พายายไปหาหมอ โอเค โอเคไหมจ๊ะ พรุ่งนี้พายายไปหาหมอนะจ๊ะ หมอนัดคุณยายนะหมอเบาหวานนะ เช็คเบาหวานคุณยายนะจ๊ะ พรุ่งนี้เช็คเบาหวานคุณยายนะจ๊ะ